ไอลอว์บุกกกต.จี้เร่งประกาศรับรองสสเป็นทางการมายบอกรายงานผลช้าทำให้ประชาชนรู้สึกเคลือบแคลงนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือไอลอว์พร้อมเครือข่ายสังเกตการเลือกตั้งพ.ศ. 2566 เผยว่าวันนี้ทางกลุ่มเดินทางมาเพื่อที่จะติดตามประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการของกกต.เพราะเป็นเวลา1เดือนแล้วนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคมตอนนี้ทุกคนทราบหมดแล้วว่าใครชนะในเขตไหนและได้คะแนนรวมออกมาเป็นอย่างไรเหลือขั้นตอนสำคัญคือการประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการหากไม่มีขั้นตอนนี้จะยังไม่สามารถเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือเลือกนายกรัฐมนตรีรวมถึงตั้งรัฐบาลใหม่ได้มองว่าเวลา 30 วันเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรอาจไม่ต้องรอจนถึงกรอบ 60 วันก็ได้ในการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาการรับรองผลไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึง 60 วันเช่นในปีพ.ศ. 2544 ใช้เวลาเพียง 16 วันปี 2548 ใช้เวลาเพียง 29 วันปี 2554 ใช้เวลาเพียง 24 วันโดยสัปดาห์ที่แล้วกลุ่มมีการทวงถามกกต.ไป1ครั้งได้รับคำตอบว่าจะมีการนับคะแนนใหม่ในหลายหน่วยแต่ว่าตอนนี้นับคะแนนจบไปแล้วยังไม่มีการรับรองผลจึงต้องการที่จะให้กกต.รับรองผลให้เร็วที่สุดเพราะมองว่ามันนานเกินไปยิ่งนานยิ่งก่อให้เกิดความอึดอัดและเคลือบแคลงสงสัยของประชาชนด้านนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่ามายนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเผยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังของประชาชนซึ่งประชาชนแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงต้องการรัฐบาลใหม่ที่พวกเขาได้เลือกมาฉะนั้นการรายงานผลช้าทำให้ประชาชนรู้สึกเคลือบแคลงและรู้สึกไม่ดีต่อการทำงานของกกต.จึงมองว่าควรเร่งรับรองผลหากกกต.รับรองผลช้าก็ยังจะทำให้การจัดทำและธรรมนูญฉบับใหม่ล่าช้าไปอีกตนยืนยันว่าวันนี้ไม่ได้มากดดันแต่มาด้วยเหตุและผลพร้อมบอกว่าหากมีกระบวนการใดที่พยายามขัดขวางระบอบประชาธิปไตยประชาชนก็คงไม่พอใจฉะนั้นกกต.ต้องรีบรับรองผลเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ให้กระบวนการประชาธิปไตยดำเนินไปข้างหน้าอย่างปกตินางสาวภัสราวลียังตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความผิดปกติอะไรหรือไม่เพราะหากไม่มีความผิดปกติควรจะรับรองผลได้แล้วเนื่องจากมันมีความชัดเจนและผลการเลือกตั้งก็ชัดเจนประชาชนคาดหวังกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่จะให้เกิดขึ้นโดยเร็วทางกลุ่มจึงขอส่งสัญญาณบอกให้รับรองผลการเลือกตั้งได้แล้วกกต.พิจารณารับรองสสต่อเนื่องขณะเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองเรียกร้องประกาศรับรองสสโดยเร็วที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในวันนี้ซึ่งอยู่ระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณารับรองสสแบบบัญชีรายชื่อต่อเนื่องจากวานนี้ที่รับรองสสแบบแบ่งเขตไปแล้วมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เตรียมปิดกั้นพื้นที่ทางเข้าศูนย์ราชการอาคารบีแจ้งวัฒนะด้วยการวางรั้วเหล็กล้อมรอบทางเข้าอาคารเพื่อป้องกันกลุ่มผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองที่จะเดินทางมากกต.เรียกร้องให้เร่งประกาศผลการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปอย่างเป็นทางการให้ครบ 95% เพื่อให้สามารถเปิดประชุมสภาและเลือกนายกรัฐมนตรีโดยในเวลา 13 นาฬิกานำโดยนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินพร้อมด้วยกลุ่มทะลุฟ้าและเวลา 14 นาฬิกาคือกลุ่มไอลอร่วมกับเครือข่ายประชาชนสังเกตการเลือกตั้งก็ได้เดินทางมาเช่นกันค่ะทั้งนี้นะคะก็ยังมีมาตรการรักษาความปลอดภัยของศูนย์ราชการผู้ที่เข้ามาติดต่อหน่วยงานจะต้องตรวจบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าก่อนเข้ามาในอาคารส่วนการเตรียมความพร้อมของกกต.ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะมีเพียงสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวเพียงเท่านั้นพิธาไหว้พระธาตุลำปางหลวงขอบคุณชาวลำปางมอบคะแนนเสียงให้ก้าวไกลขอสัญญาต่อหน้าพระธาตุจะไม่ทำให้ผิดหวังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายกรุณพลเทียนสุวรรณว่าที่สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคนายนิติพลผิวเหมาะว่าที่สสบัญชีรายชื่อสัดส่วนสิ่งแวดล้อมเดินทางไปสักการะพระธาตุลำปางหลวงและปราศัยขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางที่มอบคะแนนเสียงให้จนชนะการเลือกตั้งโดยทันทีที่นายพิธาไปถึงมีประชาชนแห่กรูเข้าไปขอถ่ายรูปจำนวนมากจนเจ้าหน้าที่ต้องจัดระเบียบซึ่งคนแน่นจนกลุ่มคณะชาวบ้านที่จะฟ้อนเล็บไม่สามารถฟ้อนได้นะคะเนื่องจากประชาชนจำนวนมากเบียดเข้ามาบริเวณบันไดทางขึ้นโดยก่อนเข้าไหว้พระธาตุแกนนำชาวลำปางได้นำเสื้อพื้นเมืองสีส้มมาให้นายพิธาใส่ก่อนไหว้พระธาตุด้วยจากนั้นนายพิธาได้ขึ้นไปสักการะพระธาตุด้านบนโดยมีการผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีสู่ขวัญตามขนบธรรมเนียมภาคเหนือก่อนจะลงมาปราศัยขอบคุณประชาชนด้านล่างนายพิธาขึ้นเวทีปราศัยขอบคุณประชาชนโดยเริ่มต้นกล่าวว่าสวัสดีเจ้าลำปางคิดถึงตัวเจ้าขนาดนักผมบอกทุกท่านแล้วใช่ไหมว่าเราจะทำสำเร็จไม่รู้ว่าเป็นเพราะตอนมาเล่นสงกรานต์ที่นี่เป็นคำอวยพรจากผู้อาวุโสที่ตอนที่เรารดน้ำดำหัวกันครั้งนั้นหรือเป็นเพราะมาเล่นน้ำปะแป้งกับคนรุ่นใหม่หรือเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์จากพระธาตุลำปางหลวงทำให้เราชนะ3เขตจาก4เขตวันนี้ครบรอบ1เดือนที่มีผลการเลือกตั้งกว่า 40% ของชาวลำปางที่เลือกพวกเรามาผมขอให้คำสัญญาต่อหน้าพระธาตุลำปางหลวงว่าพวกเราจะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันทราบดีว่ากว่า 60% ไม่ได้เลือกตนครั้งนี้ไม่เป็นไรยังไงผมก็ต้องรับใช้อยู่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 30% ที่เป็นของพรรคพันธมิตรของเราคือพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขาสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำและให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยจึงอยากให้ทุกคนขอบคุณปรบมือให้กับพรรคเพื่อไทยนายพิธากล่าวว่าสำหรับใครที่รู้สึกกังวลรู้สึกเบื่อกับการเมืองว่าเมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกสักทีถ้าเราเบื่อการเมืองเมื่อไหร่พวกเขาชนะทันทีนี่คือกุศโลบายของคนที่มีอำนาจที่จะทำให้การเมืองสกปรกที่สุดทำให้การเมืองน่าเบื่อที่สุดถ้าท่านเบื่อการเมืองเมื่อไหร่ เลือกติดตามเลิกตรวจสอบเมื่อไหร่พวกเขาชนะทันทีแล้วงานที่เริ่มต้นกันมาศูนย์เปล่าทั้งหมดแน่จากนั้นนายพิธานะคะก็ได้นั่งรถม้าวนรอบหอนาฬิกาหนึ่งรอบพร้อมกับขึ้นกล่าวปราศัยบนรถแห่ขอบคุณชาวลำปางปลุกคนอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงผู้นำใหม่คนนี้รู้จักเร็วช้าหนักเบาย้ำจะเข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ทุกคนพร้อมชนกับเจ้าสัวด้วยน้องหยกเยาวชนผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ปีนรั้วเข้าโรงเรียนหลังถูกไล่ออกบอกขอเข้าไปเรียนกับเพื่อนหยกเยาวชน 15 ปีปีนรั้วเข้าโรงเรียนหลังถูกไล่ออกบอกขอเข้าไปเรียนกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนของหยกไลฟ์สดอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนวันนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงนะคะเมื่อหยกเยาวชนนักเคลื่อนไหววัย 15 ปีโพสต์ Facebook ประกาศว่าโรงเรียนบอกว่าไล่เราออกแล้วบอกว่าให้เราจำไว้ว่าต่อไปนี้เราคือบุคคลภายนอก 13 มิถุนายน 66 วันนี้เราถูกเรียกเข้าไปคุยหลังจากเข้าคาบเรียนครูบอกขอคุยแต่เราขอเรียนก่อนแล้วเขาก็เฝ้าเราหน้าห้องพอเลิกเรียนเราก็ไปเขาให้เพื่อนที่เป็นหัวหน้ากับรองหัวหน้าไปด้วยเราเข้าไปมีครูที่เป็นรองผู้อำนวยการ2คนครูผู้ชาย2คนครูประจำชั้น2คนครูผู้ชายบอกว่าเราไปทำอะไรมาทำไมถึงโดนตามทำไมเราถึงไม่ปลอดภัยเราขอโทรหาผู้ปกครองเราเรากดอัดเสียงเพราะเราอยากจะแจ้งผู้ปกครองเราว่าครูทำอะไรครูถามว่าเราไลฟ์เหรอเราบอกว่าไม่ใช่แต่เราบอกไปตรงๆว่าเราอัดเสียงครูผู้ชายก็พูดขึ้นมาว่ารักษาสิทธิ์แต่ละเมิดสิทธิ์คนอื่นเราถามละเมิดสิทธิ์คนอื่นตรงไหนเขาตอบก็อัดเสียงเรารู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ไหวเลยขอออกแต่ครูเขาก็ห้ามเขานั่งขวางทุกทางเราเลยหาทางออกแต่ไม่มีทางให้ออกข้างหลังเป็นหน้าต่างข้างหน้ามีโต๊ะเราเลยเลือกที่จะคลานมุดโต๊ะออกไปสุดท้ายรองผู้อำนวยการผู้หญิง1ใน2คนบอกเราว่าจะคืนค่าเทอมให้และครูพูดใส่เราว่าจำไว้นะว่าเธอคือบุคคลภายนอกงานนี้ค่ะโซเชียลแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะคะหลายคนให้กำลังใจเยาวชนอายุ 15 ปีรายนี้แต่บางส่วนแนะนำให้ค่อยเป็นค่อยไปก่อนน่าจะดีกว่าบางทีหนูต้องมองให้กว้างๆมองไกลๆนะล่าสุดค่ะช่วงสายของวันนี้หยกก็ได้เดินทางมาที่หน้าโรงเรียนเพื่อจะเข้าไปเรียนหนังสือโดยมาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนแต่โรงเรียนปิดประตูไว้ทำให้ไม่สามารถเข้าไปได้โดยกลุ่มเพื่อนของหยกได้ทำการไลฟ์สดอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนและมีการตะโกนต่อว่าอาจารย์ที่หน้าโรงเรียนเวลาต่อมาหยกตัดสินใจปีนรั้วเข้าไปในโรงเรียนจากนั้นอาจารย์ได้ถามว่าทำไมถึงปีนเข้ามาในโรงเรียนทั้งที่เดี๋ยวนี้โรงเรียนจะเปิดประตูให้หยกจึงบอกว่าขอเข้ามาเรียนตามปกติก่อนที่จะตัดไลฟ์ไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News